การค้นพบน้ำมันดิบ ทรัพยากรที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจและการค้าครั้งแรกของโลกอย่างเป็นทางการ และเป็นที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวางนั้น เกิดขึ้นในประเทศสหรัฐอเมริกา โดยการเจาะบ่อขึ้นมา ก่อนหน้าการค้นพบครั้งสำคัญนี้ ผู้คนในหลายพื้นที่ทั่วโลกก็ได้รู้จักและใช้ประโยชน์จากน้ำมันดิบมาเป็นเวลานับพันปีแล้ว ชาวบาบิโลนและอียิปต์โบราณ ใช้ยางมะตอย ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์จากน้ำมันดิบ เป็นส่วนประกอบในการสร้างอาคารและทำมัมมี่ ในประเทศจีนมีการขุดเจาะน้ำมันตื้นๆ และใช้เพื่อการให้ความร้อนและจุดไฟมาตั้งแต่เมื่อประมาณ 2,500 ปีก่อน เหตุการณ์ที่ถูกบันทึกไว้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของอุตสาหกรรมน้ำมันสมัยใหม่ เกิดขึ้นในรัฐเพนซิลเวเนียของสหรัฐอเมริกา ในช่วงกลางศตวรรษที่ 19 บุคคลสำคัญ เอ็ดวิน เดรก อดีตพนักงานรถไฟ ได้รับมอบหมายจากบริษัทที่ชื่อว่าบริษัทน้ำมันเพนซิลเวเนีย ให้พยายามหาวิธีขุดเจาะน้ำมันให้ได้ปริมาณมาก เพื่อนำมาใช้แทนน้ำมันปลาวาฬที่มีราคาแพง ซึ่งในสมัยนั้นถูกใช้เป็นเชื้อเพลิงหลักสำหรับตะเกียงและโคมไฟ สถานที่ใกล้เมืองไททัสวิลล์บนที่ดินริมแม่น้ำออยครีก การค้นพบในวันที่ 27 สิงหาคม คริสตศักราช 1859 คศ 1859 เดรกและทีมงานได้ประสบความสำเร็จในการเจาะน้ำมันขึ้นมา โดยใช้วิธีการเจาะแบบกระแทก และใช้ท่อห่อหุ้มผนังบ่อ เพื่อป้องกันไม่ให้ดินพังลงมา มีความลึกประมาณ 69 ฟุต และสามารถผลิตน้ำมันได้ประมาณ 25 บาร์เรลต่อวัน ความสำเร็จของบ่อเดรกได้จุดประกายความตื่นตัวในการสำรวจและขุดเจาะน้ำมันอย่างบ้าคลั่งในพื้นที่นั้น และตามมาด้วยการพัฒนาอุตสาหกรรมน้ำมันอย่างรวดเร็วทั่วโลก น้ำมันดิบกลายเป็นเชื้อเพลิงและวัตถุดิบสำคัญที่ใช้ขับเคลื่อนการปฏิวัติอุตสาหกรรม และเป็นกุญแจสำคัญในการพัฒนาเครื่องจักร โรงงาน และการขนส่งในศตวรรษที่ 20